สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในควันหลงนะครับของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับเกมที่จบลงไปนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเกมสำคัญครับที่ทีมสาวไทยครับลงสนามพบกับญี่ปุ่นนะครับแล้วเราก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตผลเนี่ยทุกคนทราบแล้วนะครับเราแพ้ไป ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า คะแนนก็เราก็ยุติเส้นทางในการเล่นรายการนี้เอาไว้ที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเราทำการ recap แล้วก็แกะวิธีการเล่นรวมถึง เจาะกลยุทธ์ของโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นไปละคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่พูดถึงควันหลงของเกมการแข่งขันในนัดนี้นะครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงในส่วนของ ผู้เล่น รายบุคคลนะครับที่ลงสนามในเกมนี้นะครับของทั้งทีมสาวไทยและญี่ปุ่นนะครับว่าแต่ละคนเนี่ย มีข้อดีอย่างไรนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของนักกีฬาไทยเนี่ยนะครับการเล่นของน้องๆแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะนำไป พัฒนาอะไรต่อได้และควรจะเพิ่มเติมอะไรลงไปเพื่อที่จะให้ performance อยู่ในเกณฑ์ที่ท็อปกว่านี้และแน่นอนนะครับผู้เล่นของญี่ปุ่นเองเนี่ยวันนี้เราก็จะถูกหยิบยกมาพูดถึงด้วยกับความสามารถของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยนะครับที่มีความโดดเด่นทางด้านไหนนะครับแล้วก็ ประสบการณ์ที่ไปเล่นในลีกระดับท็อปของโลกมาเนี่ย สองถึงสาม คนเนี่ยเอามาช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนรวมทั้งวิธีการในการเล่นของนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับคนที่จะมา ร่วมวิเคราะห์กับเราในวันนี้ครับก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยได้มาครับนานๆมาทีครับก็เรียนเชิญเลยครับโค้ชหนึ่ง ฤทธิ์ชัยบิดาครับทีมงานบรรยายของ เอ เอส พี ร่วมกับผมแล้วก็ ผู้ฝึกสอนสโมสรวอลเลย์บอลหญิงฮารุดอทราชมงคลธัญบุรี วี ซี สวัสดีครับโค้ชหนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณนิกสวัสดีแฟนคลับวอลเลย์บอลครับ
โอ้ เออ
คือคือไม่หัวข้อของเราแต่ละหัวข้อที่ที่คุยกันนะ
อืม
คือคุณนิกไม่มีเวลาให้ผมศึกษาไม่มีเวลาให้ให้ผมรู้เลยว่าแต่ละประเด็นเนี่ยต้องคุยอะไรอะไรบ้างส่วนมาก
สิบสิบนาทีสิบนาทีมาเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ อืมร้อยไม่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ต้นสดอย่างเดียว
อืมสิบ
ก็เลยบางทีเนี่ยการพูดอาจจะแบบสับสนอาจจะแบบ
เออ
เรียบเรียงได้ไม่ดี
เออทักไป
เพราะมันออกจากแบบสิ่งที่แบบ เรียวจริงๆอ่ะ
เออทักไปสิบนาทีอัดเลยนะ
เออใช่
เออนะครับผมเอาคลิปนี้
แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรบ้าง
ครับคลิปนี้ชวนมาพูดคุยถึงนะในขณะที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเราก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าผู้เล่นแต่ละคนที่ลงสนามเนี่ย
ครับ
มีความสามารถขนาดไหนก็จะให้คุณช่วยแกะความสามารถของผู้เล่นของญี่ปุ่นแต่ละคนหน่อยว่าว่าเขามีความโดดเด่นในเรื่องใดบ้างนะโค้ชหนึ่งนะเออ
ครับ
นะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ แฟนๆหลายคนอยากรู้นะครับเราเราเราพูดถึงญี่ปุ่นกันมาเยอะมากในในส่วนของวิธีการในส่วนของการพัฒนาในส่วนของโครงสร้าง แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆอ่ะทีนี้ให้เจาะ performance นักกีฬาแล้วว่าว่าแต่ละคนเนี่ยคลาสเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับแล้วก็อยู่ในระดับไหนเพราะว่า โค้ชหนึ่งแต่ละคนดูสรีระดูความสูงความยาวไม่ต่างจากนักกีฬาไทยบางคนเล็กกว่าด้วยแต่ว่าอยู่ในเกมระดับสูงได้อย่างสบายอ่ะอย่างอยู่ลีกอิตาลีเป็นระดับทีมใหญ่ๆกับสองคนอยู่ในลีกอเมริกาทีมใหญ่ๆก็อีกคนนึงที่เหลือเนี่ยอยู่ในลีกตัวเองเนี่ยก็เป็นพวกตัวชั้นนำตัวท็อปของลีกหมดเลยอ่า
ครับ อืม อืม อืม
ต้องต้องถามนิดนึงว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเริ่มที่กัปตันทีมมายูอิชิกาวะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรโค้ชหนึ่งแต่ว่า กลายเป็นว่าล่าสุดได้สังกัดใหม่ไปอยู่กับอีกอร์โนวาร่าซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่ของลีกเซเรียอาอิตาลีนะครับ
อืม
อืม
อืม ถ้า ถ้าสังเกตการเล่นของเขาคือ Performance เขามัน มันดูเพลินตา เรารู้ว่าแบบ
อืม
เรา คือเขาเป็นคนที่ครบ เป็นหัวเสาครบเครื่อง ไม่ใช่ครบเครื่องธรรมดา คือครบเครื่องจริง ๆ แล้วก็แข็งแรงมากนะครับ ถ้าเรา อย่างที่ผมบอกอะ ถ้า ถ้าเราสังเกตการตีบอลเนี่ย เขาเป็นคนที่ตีบอลแล้วมองบล็อกได้ดีมากนะครับ ถ้าบล็อกไม่สมบูรณ์เนี่ย การตีเขาอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นการออกข้อมือที่ไวเพื่อให้บล็อกไม่สมบูรณ์ อย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นการตีที่ต้องเอาตัวรอดแล้วออกสปีดไว ๆ อะ อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเขาสมมุติบล็อกมันสมบูรณ์ก็จริง แต่จังหวะที่เขาต้องตีเพื่อ เพื่อแบบ อ่า สลัดบล็อกออกเนี่ย มันจะไม่ใช่จังหวะที่ต้องง้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แบบว่าต้อง ส เหมือนชาร์จพลังแล้วค่อยตี อย่างเงี้ย แต่ว่า
อืม
จะเป็นการชาร์จพลังแล้วออกไป ปึ้ง เลย อย่างเงี้ย จะไม่แบบ
อืม
ชาร์จพลังแล้วแบบปุ้ง อย่างเงี้ย ไม่ใช่
อืมอืมอืม
ฟังจากเสียงแล้วน่า น่าจะแบบเข้าใจใช่ไหม เป็นการแบบชาร์จพลังแล้วปึ้ง
เข้าใจ
ก็คือแบบตีแล้วแบบเพื่อ เมื่อ โอเค โดนบล็อกก็จริง แต่มันสะบัดบล็อกออกไป อย่างเงี้ย
อืมฮึ
นะครับ ด้วยแล้วด้วย
อืม
ด้วย นวัตกรรมการฝึกของญี่ปุ่นที่มันสูงมากจริง ๆ อะ เขาฝึกจนคุ้นเคยกับการเล่นกับบล็อก กับการตี touch บล็อกเนี่ย เขาฝึกจนแบบคุ้นเคยจนแบบ ขีดความสามารถเขาสูง คือรายละเอียดการตีบอลสูงนะครับ รายละเอียดการแก้ไขกับบล็อกก็สูงนะครับ รายละเอียดของ อ่า การตีเอาตัวรอด การเล่นกับโซนก็สูง คือมันครบไปหมดอะ เพราะว่า อย่างที่เราคุยกัน อย่างที่ผมเคย เคยพูดว่า มาตรฐานการเล่นของเขามันอยู่ในระดับสูงตลอด แล้ว เขาเป็นผู้เล่นลักษณะที่ไม่เคยพอใจฟอร์มตัวเอง
อื
ถ้าเป็นลักษณะเนี้ย
ม
คือ เขาจะไม่พอใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ฉะนั้นแล้วในเมื่อเขาไม่พอใจ เขาก็จะผลักดันตัวเองขึ้นไปอีก ผลักดันตัวเองขึ้นไปอีกญี่ปุ่นเป็นผู้เล่นลักษณะนี้เกือบทั้งทีม
ครับ โอ้
ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่
ซึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ <laughs> เออนะ
อ๋อ ผมบอกเลย แล้ว แล้วผมเนี่ยพยายามจะบอกเด็กอยู่
เออ
แล้วทุกวันเนี่ย อย่าง อย่างทีมตัวเองผมก็บอกเลย ผมไม่ขี้เกียจที่จะด่าเด็ก เพราะว่า เพราะว่าผมอะไม่ ไม่พอใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ อยากให้เขาดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น
อืมอืมอืมแล้วถ้า
อืมฟีลประมาณนั้นน่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามคุณคิดว่าคุณพอใจว่าตอนนี้คุณดีที่สุดแล้วนี่นะโค้ชหนึ่งนะแล้วก็การพัฒนามันก็จะเกิดขึ้นยากในลำดับถัดๆไปแล้วคุณตอนว่าคุณคิดว่าคุณดีสุดแล้วอืม
อืม ใช่มันมันก็จะไม่พัฒนาอะ ใช่ มันก็จะไม่พัฒนา
อืมอืม
เพราะว่าสิ่งที่ ที่ ที่เราแบบคุยกันแล้วผลักดัน คือมันจะเป็นสิ่งที่ ส ติดตัวเขาว่า เขาต้องดีขึ้นไปอีก ดีขึ้นไปอีก ดีขึ้นไปอีก แล้วมันจะ มันจะติดตัวเขาโดยอัตโนมัติอะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องบอก เขาจะรู้เลยว่าเขาต้องทำอะไร ถูกไหม
อืมอืม
การที่เรา เราไปแบบ อ่า ให้เด็กซ้อมเนี่ย เหมือนแบบนัดซ้อม เงี้ย เอ่อ ถ้าคุณไม่มาเนี่ย ผิดไหม ก็ไม่ผิด สมมุตินะไม่ผิด แต่อะไร เราก็ไม่ได้ห้ามเหมือนกันว่าจะให้คุณเก่ง ถูกไหมล่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจได้
อืมฟีลประมาณนั้นอืม
แล้วคุณคุณคุณแปลกใจไหมว่าคนเอเชียหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนตำแหน่งหัวเสาเล่นอยู่ในลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้
สำหรับผมมัน มันว้าวนะ มันเป็นเรื่อง Amazing ถูกไหม
เออ เออ
ถูกไหม
ลีกที่ดีที่สุดในโลกแล้วกันอืมหนึ่งสองของโลกอ่ะเออ
นะครับเพราะว่า เอางี้ดีกว่าคุณนิก เอา เอางี้ดีกว่า ผมจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่ ที่สุดของ ของผู้เล่นที่เป็นบอลเอเชียแล้วไประดับนั้นได้ มันต้องเป็นการได้รับการยอมรับนะ ผู้เล่นตัวเล็ก
อืม
ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถูกไหม
เออ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณ อ่า คุณเลือกที่จะให้ฝรั่งเชื่อได้ขนาดนั้นน่ะ
ใช
แล้วไปในฐานะ
่
Main นะ ตัวหลักนะ ไม่ได้ไปในฐานะ
ใช่ใช่ใช่
ฐานะตัว support ถูกไหมอะ
ปี ปีแรกไปอยู่ทีมระดับกลางๆก่อนพอจบฤดูกาลปุ๊บปีนี้ไปอยู่ทีมระดับ
อืม
top four
อืม
อืมครับ
อืม ซึ่งมันเป็นมาตร คือมาตรฐานเขาสูง แล้วอย่างที่ผมบอกอะ เขาไม่พอ เขาไม่เคยพอใจกับสิ่งที่เขามี
อืม <laughs> เออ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 แล้วคุณคุณคุณพอใจกับสิ่งที่คุณมีไหมทุกวันเนี้ยเออ
อืม พูดงั้นดีกว่า อา มันก็ <laughs> ถามว่าพอใจไหมก็อยากให้มันดีขึ้นน่ะ
<laughs> เออ
เพราะทุกอย่างที่ทำก็อยากเห็นการพัฒนา
เอาเหรอ อืมหมายถึงเรื่องความรักอะนะ
นะครับ อืม ยะ <chuckles>
<laughs> อ่ะโอเคทีนี้อีกคนนึงอ่าอ่าโยชิโนะซาโตะคนสวยโค้ชหนึ่งคนนี้เป็นยังไงปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ แต่ว่าเพิ่งติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอืมอาจจะติดช้างนิดนึงนะไม่ได้แบบขึ้นมาเหมือนเพื่อนๆที่แบบติดกันมาตั้งแต่ยี่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างงี้นะอืม
อืม ๆ
ครับ
คือเราก็ยังเห็นในมุมที่ ที่น้องยังไม่เสถียรนะ
อืม
ถูกไหม ซาโตะนะครับ อาจจะมีจังหวะ Error จังหวะ อ่า การตีบอลของญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องเป็นการเล่นที่เขี้ยว มีความอดทน ช็อต คือการเลือกช็อตของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะดี หลายคนที่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์เนี่ย
อืม
การเลือกช็อตของเขาจะดี แต่ว่าบางช็อตน่ะ อ่า ซาโตะก็ยังไม่ค่อยดีมาก
ฮะ
เหมือนแบบลักษณะการที่ต้องตีแลก อย่างเงี้ย บางทีก็หลุดไปดื้อ
ยังไม่ชัวร์ขนาดนั้นนะเออ
ๆหรือว่า เอ่อ ไม่ชัวร์ขนาดนั้นยังเสียไปดื้อ ๆ ก็มีเยอะ
อืม
นะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าง อย่างเป็นผู้เล่นที่ลักษณะอย่างเขาเนี่ย อ่า มุมมองของการพัฒนามี มีแน่นอน แล้วลัก ลักษณะการเสิร์ฟของเขาเนี่ยมันเป็น สำหรับผมแล้วมันเป็นไฮบริดที่แบบ
โหอาวุธอาวุธเด็ดเลยนะอืม
ใช่ ๆ เสิร์ฟของเขาเนี่ย ถ้าแบบเสถียรกว่านี้นะมันจะน่ากลัวมาก คุณเข้าใจใช่ไหม
ครับผม
อืม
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 นะฮะ
ขาดของเขา ของน้อง ของน้องเขาก็นี่แหละขาด เอ่อ มาตรฐานการเล่นอยู่นะครับ
เกมแหละอืมเกมระดับสูงแหละนะเออเพราะว่าเพิ่งติดเป็นปีแรกรายการที่สองเองอย่างใน
อืม อืม ๆ
วี เอ็น แอล คะแนนเยอะก็จริงแต่ก็อาจจะมองว่าเอ่อทางโค้ชเองก็ให้โอกาสในการเข้าทำค่อนข้างเยอะแหละอืมคือผมดูอ่ะ
อืม ใช่ครับใช่
speed ball ของซาโตะยังสู้ทางอิชิกาวะแล้วก็วาดะไม่ได้รวมถึงเทคนิคด้วยอ่ายิ่งยิ่งอิชิกาวะนี่โหเขาเป็นเจ้าเทคนิคเลยแพรวๆมากนะ
อืม อือๆ ๆ โอ้โฮใช่ครับ
เออ นะครับอ่าอีกคนนึงตัวบีหลังของเขาครับยูกิโกะวาดะโค้ชหนึ่งอืม
อืม ครับ
ดีไหมคมไหม
คือ โอ้โหเขาแข็งแรงอ่ะคุณนิก
อืมอันนี้ร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวดู
เป็นผู้เล่นที่ร้อยเจ็ดสิบสามมั้ง
อ่าฮะ
ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบสามเซน
เจ็ดสิบสี่เท่ามาอยู่
อ่ะร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหม
อืม อืม
คือเขาแข็งแรงมากแล้วก็
ฮะ
เขาตีบอลได้ทุก speed นะการที่คุณจะเป็นผู้เล่นบีหลังที่เป็นสกอร์หลักอะคุณนิกคุณคิดดูแล้วรูปร่างไม่ได้สูงขนาดนั้นอะการซ้อมของเขาจะต้องซ้อมหนักขนาดไหนอะ
อืม อืมอืมอืม
ถูกไหมเพื่อเพื่อ อ่าเป็นความหวังของทีมต้องพูดว่าอย่างนั้น
อืม
ในการแบบตีแรกเพื่อเอาแต้มนะครับเป็นการเอ่อเปลี่ยนโมเมนตัมของทีมเพราะว่า เอ่อในในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งหกหรือตำแหน่งหัวเสาเนี่ยการรับบอลเนี่ยจะเป็นแบบผู้เล่นที่แบบต้องรับบอลอยู่แล้วอะแต่ว่าการที่คุณอะรอตีอย่างเดียวเนี่ยคุณต้องสร้างประโยชน์ของทีมให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ย นะครับ คือเขาแข็งแรงนะครับแล้วก็ ของเขาอะออก action ไวมากการเล่นกับบล็อกดีในเมื่อคุณเป็นผู้เล่นตัวเล็กที่โดดสูงเนี่ยมุมตีมันก็จะกว้างถูกไหมแล้วก็
อืม
speed บอลที่ออกไปเนี่ยต้องไวแล้วก็ต้องต้องแข็งแรงอะคือ ถ้าเอ่อการ แล้ววิธีการเสิร์ฟของเขาเนี่ยเขาเป็นจังหวะโดดเสิร์ฟแล้วโดดเสิร์ฟที่หนักมาก
ครับ
นะครับไม่ใช่แบบว่าเคาะให้เล่นง่ายๆไม่มีนะของเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกลูกนะครับเหมือนสำหรับผมสไตล์เดียวกับอิชิกาวะเลยเป็นผู้เล่นที่ดูพูดน้อยนะครับแต่ว่า
เออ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 
เป็นผู้เล่นที่ ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีเหมือนกัน
เอออันนี้ก็เห็นชัดเหมือนกันอืม
อืมเพราะปีปีที่แล้วยังสลับลงตัวจริงมั่งตัวสำรองมั่งถูกไหม
ปีแล้วมันยังมีไซนะโคกะมีโคโตโนะไฮยาชิไงมีอริสาอิโนเอะไงนี่เขาหายไปสามคนเลยไงสามเสาของเขาอะ
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ใช่ปะล่ะเออปีเนี้ยก็เลยเหมือนว่าทุกคนก็ต้องก็ต้องแบบก็ต้องขึ้นมานะโดยโดยฉับพลันด้วยนะ
อืม อืม อืม
คือคือสามคนนั้นอยู่ดีคิดจะเลิกก็เลิกอ่ะ
ใช่
<laughs> เออนะครับประมาณนี้นะฮะไปดูตัวกลางบ้างพี่ใหญ่โค้ชหนึ่งไหลหลังมหาปลัยชิมามูระครับเออเป็นไงเออ
อืม อ่า อย่างอย่างที่เราเห็นนะเมื่อวานน่ะคนที่ทำเสิร์ฟได้ดีที่สุดสำหรับผมคือเขานะ เขาเป็นคนที่เห็นไหมประสบการณ์ที่มันเคี่ยวอ่ะ
อืม
บางจังหวะถามว่าเขาเสิร์ฟมี speed ไหมไม่มีแต่ลักษณะการ
ใช่
control บอลเขาเป็นไง
เจ้าเล่ห์อ่ะ
ไร้ที่ติ
<laughs> เจ้าเล่ห์อ่ะ
ไม่คือเขาใช่เขาเสิร์ฟบอลเนี่ยไร้ที่ติมากในการ
เออ
control บอลถ้าคุณจะเห็นการเสิร์ฟนะเขาเป็นคนที่เสิร์ฟตัดสั้นเราโดยการที่
ครับ
เสิร์ฟเบาๆให้สั้นรับนะครับเป็นการเป็นคนที่เสิร์ฟตัดออมสินออกจากเกมคือเสิร์ฟลึกๆเพื่อให้ออมสินมีเอ่อจังหวะที่ต้องกลับตัวมาตีบอลแล้วก็ทำให้จังหวะมันหายไปอย่างเงี้ยนะครับคือเห็นไหมถามว่าต้องเสิร์ฟเคี่ยวไหมก็ไม่นะครับเป็นคนที่ประเมินเกมอ่านเกมตลอดเพื่อหาจุดบกพร่องของคู่ต่อสู้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเอาประสบการณ์มาเล่น
อืม อืม
ประสบการณ์อยู่ในกระเป๋าเลยการเล่นของเขาอะคือจะควักออกมาใช้ตอนไหนก็ได้เหลี่ยมการเล่นอยู่ในกระเป๋าจะควักออกมาตอนไหนก็ใช่
เออ สาม สามสิบสามปี
แล้วเป็นคนคุม
อืม
อืม แล้วเป็นคนคุมคุมเอ่อคุมหน้าบล็อกคุมโซนคุมอ่าอารมณ์ที่มันร่วมกับแบบผู้เล่นในทีมได้ดีมากเพราะอย่างที่ที่เราเห็นอ่ะเขามาในบทบาทพี่ใหญ่ถูกปะล่ะ
ใช่
อืม
อืม
อย่างที่เราเห็นเลยว่า บางทีไม่จำเป็นต้องเอ่อหลายท่า เอาแค่ท่าเดียวที่มันดูง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ร้อยแปดสิบสอง
ครับ
อืมถ้าทีมไหนในไทยลีกมีไว้ใช้งานนี่ถือว่าได้เปรียบไหมบอลกลาง
โอ้โห เขี้ยวคือ ก็ต้องยอมรับอ่ะได้แบบ
อืม
ของดีที่แบบแบบไม่รู้จะดียังไงเพราะว่าคือเขา
แล้วแล้วเป็นคน อืมอ่ะคุณพูดก่อนอืม
หืม คือเขาเขาเป็นคนที่ละเอียดในการเล่น ครับ
อืมอืม
เพราะประสบการณ์เยอะก็ความละเอียดเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมองเลยว่าจะมากขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นจังหวะบล็อกไม่ว่าจะเป็นการบล็อกไม่ว่าจะเป็นการอ่านลายการตีว่า pattern การบล็อกต้องมีอะไรบ้างแล้วก็ทำได้สมบูรณ์แบบ
ครับอืมแล้วเป็นคนที่เสิร์ฟชัวร์อะไรปานนั้นสี่นัดที่ผ่านมาเสิร์ฟไปสามสิบเก้าครั้งเสียไปสามลูก
ครับ อืม ก็อย่างที่บอกว่า ว่าเขาเลือกการ control
<laughs> แล้วเสิร์ฟเจ้าเล่ห์เลยนะ เออ
ใช่ใช่เลือกเลือกการ control บอลมามาเขาเรียกอะไรอะมาสู้นะครับจะไม่เป็นสาย speed จ๋าจะไม่เป็นสายที่เสิร์ฟทรงพลังเพื่อให้ทำลายเกมรุกแต่ว่าจะเป็นการเลือกดูว่า เอ่อการเสิร์ฟของเขาเนี่ยจะตอบสนองแท็กติกของโค้ชว่าแท็กติกของโค้ชเนี่ยเหมือนแบบต้องการตัดโค้งเขาจะมีวิธีการแล้วว่าเขาต้องเสิร์ฟขนาดไหนการ control ต้องไปตกยังไงนะครับเขาเอ่อโค้ชสั่งตัดสั้นไม่อยากให้สั้นไทยได้ลุกเขาก็เสิร์ฟให้สั้นรับง่ายๆนะครับสั้นก็จะมีจังหวะที่เข้าตีที่มันยากขึ้นอย่างเงี้ยคุณนิก
อืม ครับ อืมอืมอืมเข้าใจได้เข้าใจได้นะ
อืม อืม
เออนะครับเอ่อที่คู่กับเขาครับไอริมิยาเบะครับเอออันนี้ก็อาจจะคนสไตล์นะอันนี้ก็สูงโย่งนิดนึงอืมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถนัดการเล่นแพรวๆมากอืมแต่ว่าดูแล้วแข่ง
อืม เอางี้ เอางี้ดีกว่า
อ๋อจริงเตี้ยกว่าอีกนะร้อยแปดสิบเอ็ดนะเอออ่ะเชิญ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 
อืม ไอไอรีเนี่ย
อืม
ถ้าเราติดตามไทม์ไลน์ของเขามาปีที่แล้วเนี่ยยังดูแบบ แบบเด็กเพิ่งขึ้นใหม่เลยนะยังแบบไม่ได้แบบ มี performance หรือว่ามีลักษณะการเล่นที่มันแบบสูงขนาดนี้เลย นะครับเรายังเห็นแบบเขายังแบบ ยังเป็นสั้นแบบที่แบบเพิ่งขึ้นมาใหม่แบบ ถ้าสังเกตคือแบบประสบการณ์ยังน้อยอ่ะแต่ปีนี้มาคนละเรื่องกันเลย
อืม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 
แล้วแววตาของเขาความมุ่งความมุ่งมั่นของเขาความพยายามที่จะพิสูจน์ให้เห็นแล้วก็ขีดความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นไวขนาดเนี้ยมันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างอ่ะคุณเอก
อืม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 
อืม จนเขามาเป็นตัวหลักเพราะที่จริงอ่ะตัวหลักเป็นอีกคนหนึ่งนะญี่ปุ่นอ่ะถูกไหม
อ่ายามาดะหรือว่าอารากินะเออแต่กลายเป็นปีนี้เป็นเป็นไอริอะเนาะเอออันนี้อันนี้ก็เนี่ย
อืม อืมถูกต้องครับ อืมแล้วเขาโอ้โห
ครับ
เออคือคือเขาตีแล้วตีไวมากเลยคุณเอกคือ
ตีขาดอืม
ตีขาดก็เปอร์เซ็นต์การลุกของเขาเมื่อวานอ่ะเจอไทยเท่าไหร่ร้อยเปอร์เซ็นต์มา
อืม เอ่อ อ ตีตีตีสิบสามเป็นแต้มหกเอ๊ะเดี๋ยวนะฮะ
อืม
หรือตีเจ็ดเป็นแต้มหกอ่าใช่ใช่ตีเจ็ดเป็นแต้มหกใช่ใช่ อืม
อืมเกือบร้อยถูกไหม
อืม
อืมก็นั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละถ้า ถ้าให้เขาเหมือนแบบว่าเราคุยกันอ่ะก็คือถ้าให้เขาแบบได้เล่นสั้นง่ายๆ เขาเป็นคนที่ตีก่อนบอลจะมาถ้าสมมุติบล็อกไม่สมบูรณ์เขาตีก่อนแล้วนะครับแต่ถ้าบล็อกสมบูรณ์มาดักรอเขาก็ดึงมาไหล่ซ้ายแล้วค่อยตีไปอีกมุมหนึ่งคือมุมตัวเซตคือเขาคงไม่ได้เล่นที่อะไรที่มันซับซ้อนถูกไหมก็แค่
ครับ
ขึ้นเด่ๆให้ให้ให้เห็นเลยแต่ว่าจังหวะการตีของเขาเนี่ยถ้าเป็นสั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ ไม่ตีสั้นที่อ่าเซตเตอร์จะจ่ายมาตรงหน้าบล็อกแต่ว่าจะเซตเตอร์จะยิงในอ่าเขาเรียกว่าสั้นหัวก็ประมาณว่าจ่ายจ่ายบนหัวเซตเตอร์อะแล้วตัวตีก็จะลอยไปหาเซตเตอร์ก็จะถอยออกเพื่อให้บล็อกเราได้เอื้อมอย่างเงี้ยแล้วมันไวไงคุณนิกใครก็บล็อกไม่ทันหรอก
อืมใช่ใช่ใช่นะนี่ขนาดร้อยแปดหนึ่งเองนะ
อืมอืม
นะ
อืมไวมากโดดสูงมาก
เออ นะครับเอ่อเหลือมือเซตอ่ะมือเซตเซกิอันนี้อยู่กับอีโมโกอยู่ทีมโคตรทีมแล้วกันมีกาบี้มีจูถิงมีอิสเบลล่าฮาร์กนะครับแต่เขาบทบทบทมีโมนิก้าเดเจเนโรอีกนะครับแต่บทบาทของเขาในในทีมสโมสรเนี่ยเขาเป็นมือสองของทางโยฮาน่าโวลอสนะโค้ชหนึ่งอ่า
อืม โอ้โห อืม อืม
นะครับ เชิญ
เออเขา เขาเป็นคนที่เซตบอลมีมาตรฐานอ่ะคือ ของเขาจะไม่ได้ดูแพรวๆแต่เขาจะเป็นคนเซตที่ไม่มีพลาดตรงที่ว่าคือเอ่อเซตไปตรงไหนก็เพื่อนได้ตีในจังหวะที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าคุณสังเกตเขาจะไม่มีจังหวะแก้ไขเขาจะไม่มีจังหวะเซตไปแล้วเพื่อนไม่ไม่ได้อยู่ในจุดที่ไม่พร้อมตีอย่างเงี้ยคือเขาเซตที่มันดู
อืม อืม
อ่าง่ายๆแต่ว่ามีมาตรฐานอ่ะอืมเป็นการเล่นคือเซตได้ตามระบบที่โค้ชต้องการพูดอย่างนั้นดีกว่า
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับก็จะไม่ได้แพรวๆจะไม่มีจังหวะดึงหลอกอะไรเงี้ยไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าบอลเข้าก็อาจจะเป็น speed ที่มันไวขึ้นแต่ว่า ไวแต่เป๊ะอย่างเงี้ยนะครับการต่อบอลที่ต่อบอลไปตามจุดต่างๆที่โค้ชต้องการหรือว่าต่อบอลไปยังจุดต่างๆที่เอ่อต้องส่งไปเล่นผู้เอ่อผู้เล่นที่เป็นบอลหลักมันเป๊ะ
ครับ
ดูง่ายมันดูง่ายๆแต่มีมาตรฐาน
อืมอืมอืมนะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นมือเซตอีกคนหนึ่งที่มาตรฐานสูงแล้วกันแล้วคุณว่าการที่เขาไปไปอยู่กับอ่าสตาร์ระดับโลกมาอย่างนั้นเนี่ยนะครับอาจจะโอกาสลงเล่นก็ไม่ได้เยอะมากแหละนะครับได้อะไรกลับมาเยอะไหมในลีกอิตาลีเนี่ยเออ
อืม อืม เยอะเยอะเมื่อคุณเจอผู้เล่นที่มันมีขีดความสามารถสูงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ ลักษณะการเล่นของคุณเนี่ยมุมมองที่มันมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ความเอ่อด้วย เวลาเล่นระดับสูงเนี่ย มันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างอยู่แล้วอะคุณนิก
ฮะ
เมื่อคุณเจออะไรที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง ฉะนั้นแล้วคุณภาพมันจะสูง และสิ่งที่ ส ระดับสูงเขาต้องการคือรายละเอียด ความละเอียด เพราะว่าเรารู้แล้ว อยู่แล้วว่าทุกคนคุณภาพสูงและเก่งถูกไหม
อืม
แต่รายละเอียดที่มันต้องเล่นเนี่ย คุณต้องบรร บรรจงรังสรรค์ออกมาให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเนี่ย
ฮะ
ด้วยความสมบูรณ์เนี่ย อย่างที่เราเห็นเลย เขาเซตบอลพลาดน้อยมาก การต่อบอลของเขาไร้ที่ติ
เออเออเออ
ถูกไหม
ฮะ
นั่นแหละคือ คือรายละเอียดที่เขาได้มา
ครับแล้วปีนี้ตัดสินใจย้ายออกจากอีโมโก้นะเพื่อมาอยู่ทีมที่เล็กกว่าแต่คงเพื่อเพื่อจะโอกาสเล่นเต็มๆแล้วแหละมาอยู่ทีมระดับกลางของลีก
อืม อืม อืม
อืมนะฮะก็เป็นการตัดสินใจที่
อืม
ก็น่าสนใจนะเออว่าแบบมามาชุบก่อนสักปีหนึ่งเก็บเกี่ยวนั่นเก็บเกี่ยวนี่แล้วปีนี้มาออกมาเพื่อที่จะ
ครับ
รอโอกาสที่จะได้เล่นและไปอยู่กับทีมบูสโตนะครับบูสโตอาร์ซีซีโอนะครับเออนะฮะอ่ะคนสุดท้ายที่อยากให้พูดถึงก็คือมานามิโคจิมะโค้ชหนึ่งระดับระดับเทพไหมคนนี้
อืม ครับ โอ้ อันนี้คือ คือไม่ต้องพูดเยอะนะครับ คือมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วอะ
เออ
สูง ไม่ใช่สูงธรรมดา คือสูงมาก แล้วก็
เออ
รายละเอียดการเล่นของเขาเนี่ย การอ่านบอลของเขา คือ เอ่อ เอ่อ เทคนิคของเขาในการพุ่งรับบอลได้ไวขนาดนั้นน่ะ ที่ผมสังเกตคือ
อืม
เอ่อ action สุดท้ายเนี่ย เขาจะใช้ อ่า การถีบเท้าช่วย หมายถึงว่าถ้าคุณต้อง
อืมอืมอืม
ต้องรับลูกช่วยเนี่ย คืออย่างของเราเนี่ย เวลาล้มเนี่ยก็จะใช้ speed จากแรงโน้มถ่วงที่มันแบบต้องพุ่งไปไวๆอย่างงี้ใช่ไหม แต่ของเขาเนี่ย
ครับผม
สมมุติบอลจะตกเนี่ย ของเราก็จะล้มตัวรับ แต่ว่าของเขาอาจจะใช้การถีบเท้าช่วยเพื่ออะไร แรงส่งของมันที่มันมากขึ้น เพื่อการจะสอดไปอยู่ใต้ลูกที่มันไวขึ้นอย่างเงี้ย ที่ผมมองเห็นนะ มัน มันจะเป็น feel นั้นอ่ะ
อืม
คือการถีบเท้าช่วยเพื่อเร่ง speed ตัวเองที่มันจากที่ว่าเราเคยล้มรับบอลประมาณว่า ทึบอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็ทึบ คือแบบ ฟังเสียงเข้าใจไหมจากอ้อปึ้งแล้วกันจาก
อืม
ปึ้งอย่างเงี้ยเป็นแบบปึ้งเพื่อสอดสอดตัวใต้บอลที่มันไวขึ้น
อืมอืมอืม
คือเขาอย่างนั้นจริงแล้วของเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มี
อืม
vision ของของจุดตกของบอลเยอะมาก ถ้าเขารู้ว่าบล็อกไม่สมบูรณ์นะครับ เอ่อเหลี่ยมการตีบอลจะไปทางไหนได้บ้าง แล้วเขาอ่านเลยว่าพื้นที่รับผิดชอบของเขาเนี่ยเขาไปจะไปได้ไวขนาดไหน
อืม
แล้วเขาจะ เอ่อดูแลพื้นที่ได้มากขนาดไหน เขาก็จะสั่งเลย หัวเสาไม่ต้องมาพะวงเอ่อตำแหน่งหกที่มันอยู่ตรงกลาง ไปดูมุมตรงให้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตรงเนี้ยเขารับผิดชอบเองนะครับใน
อืมอืมอืม
อาจจะบอกใน action ที่บล็อกสมบูรณ์แล้วก็บอกบอกหัวเสาเอ่อตัวโค้งที่อยู่แดนหน้าว่ารอดูฉีกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ บอลที่มันต้องตัดหยอดมุมหลังตัวเซตอะไรอย่างเงี้ยในตำแหน่งเส้นสามเมตรเดี๋ยวเขาดูให้เองอะไรอย่างเงี้ย
ครับเออ
คือ รายละเอียดตรงนั้นน่ะมันมันไม่ใช่แค่คุยอย่างเดียวแต่ว่าเกิดมาจากความเข้าใจมาสู่การซ้อมแล้วมันถึงจะประเมินได้ว่าลักษณะการรับลูกแต่ละลูกที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
อืม ประมาณนั้น
ครับผม
คือมันมันก็เลยแบบ เอ่อระบบมันก็เลยตอบสนองคุณภาพที่อย่างที่เราได้เห็นนะ ว่าเขาแบบมันก็เลยดูพิเศษดูมหัศจรรย์
อืม
แต่ว่าความมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมาจากการซ้อมหนักเพราะว่าอะไรเพราะว่ามหมันไม่ได้มหัศจรรย์ครั้งเดียวเนี่ยมันมหัศจรรย์หลายๆครั้งจากการซ้อมที่มันหนักมากความเข้าใจที่มันเกิดขึ้นความละเอียดที่มันแบบสูงๆอ่ะอืม
ครับผมเข้าใจละเออถามคำถามเดิมถ้าทีมไหนในไทยลีกมีโคจิมะเป็นลิเบโร่ให้ได้เปรียบกว่าทีมอื่นไหม
อืม โอ้โหได้เปรียบเพราะว่า speed บอลมันต่างอ่ะถ้า
<laughs> โอ้โหยิ่งดี
speed speed บอลจากผู้ผู้เล่นที่มันเป็นตัวตีเนี่ยมันแตกต่าง
เออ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 
นะครับ ฉะนั้นแล้วการที่เขาเป็นอย่างน้อยๆเนี่ยผมบอกเลยถ้าถ้าเป็นโค้ชอย่างเงี้ยก็บอกหัวเสาเลยว่ารับแผ่นเดียวใช่ไหมเอ่อตำแหน่งหกเนี่ยก็นั่นน่ะคุณไปดูอ่าสัก อีกสักแผ่นหนึ่งหรือสองแผ่นของเขาเดี๋ยวดูแลสี่แผ่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเป็น speed บอลการเสิร์ฟที่ไม่ไวเลย กวาดได้ทั้งสนามผมบอกเลยความไวระดับนั้นการอ่านเกมระดับนั้นการอ่าน
อืม
action ระดับนั้นโอ้โหสบาย
อืมอืมอืมก็ประมาณนี้นะในส่วนของนักกีฬาญี่ปุ่นนะครับอ่ะพูดถึงโค้ชเขาหน่อยโค้ชหนึ่งเฟอร์ฮัตอักบาสเป็นไงคนนี้ยุทธวิธีการแก้เกมในช่วงเวลาฉับพลันช่วงที่ทีมเพลี่ยงพล้ำ
อืม อืมเขาเขาเป็นเอ่อโค้ชผมชอบคือสผมชอบสไตล์โค้ชที่เล้าลูกทีมอ่ะคนเข้าใจใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเขาเป็นคนที่หามุมมองทางออกให้นักกีฬาได้เก่งนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยเพราะอะไรแล้วนักกีฬาต้องทำยังไงนะครับแต่เขาจะไม่ fix นะว่าเนี่ยต้องแบบเล่นอย่างงู้นเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนั้นแต่ว่าจะมีมุมมองที่ป้อนข้อมูลให้ว่าตอนเนี้ย
อ๋อ เออ
อ่าทางเลือกของคุณมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกไป
คือ
มาจากการซ้อมทั้งหมดแล้ว
อืมคือคุณก็พยายามจะจับสังเกตช่วงที่เขาขอเวลานอกด้วยว่า action ของโค้ชเขาเป็นยังไงด้วยใช่ไหม เออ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 
ใช่นะครับคือเขาเขาจะมีการเชื่อมกับลูกทีมตลอดนะครับในจะทุกจังหวะนะครับว่าเอ่อแล้วเขาก็เก็บข้อมูลไปด้วยคือผมชอบ action นะการปลุกเร้าลูกทีม
เออ ใช่
การการการพยายามผลักเพดานอารมณ์ของทีมที่มันแบบปลุกเร้าอยู่ตลอดผมชอบสไตล์นี้แล้วผมก็เนี่ยผมก็เป็นสไตล์เนี้ยคือ feel แบบปลุกเร้าลูกทีม มีอารมณ์ร่วมกับเกมอะไรอย่างเงี้ยผม feel นั้นชอบอย่างนั้น
อืมอืมอืมเพราะเพราะว่าผมดูเขาเป็นโค้ชที่อยู่กับอยู่กับน้องๆเขาตลอดอ่ะอ่ะใช่เขาเพราะเพราะว่าหมายหมายหมายถึงว่าในไม่ใช่ฮะในขณะที่เอ่อทีมกำลังเพลี่ยงพล้ำเขาก็พยายามช่วยพยายามแล้วแล้วไปในสภาวะที่ทีมเหมือนกลับมาได้หรือได้คะแนนสำคัญเขาจะมาดีใจกับลูกทีมในเส้นตลอดเลยอันนี้คือเหมือนเขาอยู่กับ
อืม ญี่ปุ่น อ่าอยู่กับน้องๆอยู่กับญี่ปุ่นมานาน อ๋อ อืม ใช่อารมณ์ร่วม
เหมือนเขาอยู่กับเด็กตลอดอ่ะเอออยู่ข้างๆตลอด
อืมอืมอืม
นะฮะเออ
คือคือ feel ประมาณว่าเออคุณอ่ะ ถ้าหลังแบบว่าหลังแบบเป็นผู้เล่นถ้า feel แบบหาทางออกไม่ได้ก็ประมาณว่าหลังชนฝาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แบบมันมาจนชนกำแพงแล้วอย่างเงี้ยคือไม่มีทางออกแล้วเนี่ยไม่มีทางให้ถอยต่ออย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเขาจะเป็นคนที่ช่วยเอ่อดันผนังให้มันแตกเองอะไรเงี้ย
เออเออ
คือไม่ต้องห่วงเลย ถ้าถอยมาคุณก็จะแบบว่าถอยมาถ้ามีอะไรดันมามันก็จะเป็นผนังที่มันนุ่มสุดๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรคุณได้ซึมซับอารมณ์ร่วมกับเกมได้ซึมซับได้แบ่งปันกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในระหว่างเกมอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะช่วยให้ผู้เล่นน่ะอย่างน้อยๆอุ่นใจอ่ะถูกไหม
อืม
ผมก็เลยชอบสไตล์นี้ชอบสไตล์ที่คือโอเคการ pressure นักกีฬาเนี่ยมันมาจากสนามซ้อมอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลามาแข่งเนี่ยก็ต้องเป็นสไตล์ที่หาทางออกให้นักกีฬานะครับ
อืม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 โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็เสร็จสิ้นลงไปเอ่อสำหรับการพูดถึง
อืม
ในส่วนของนักกีฬาทีมญี่ปุ่นนะครับในภาพรวมที่โค้ชหนึ่งเห็นมาแกะแกะวิธีการเล่นมาในวันที่เขาเจอกับไทยแล้วเราเขาก็ชนะเราไปได้นะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับเห็นด้วยไหมหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับ
ครับ
นักกีฬาญี่ปุ่นนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันแล้วก็ดูกันต่อไปว่าทัพสาวปลาดิบเนี่ยจะไปได้ไกล แค่ไหนในรายการนี้นะครับหนทางในรอบแปดทีมเนี่ยเจอเนเธอร์แลนด์เป็นต่อไหมโค้ชหนึ่งญี่ปุ่นเจอเนเธอร์แลนด์
อืมผมมองว่าเป็นต่อครับ
อืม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 
เพราะว่าอย่างอย่างเนเธอร์แลนด์น่ะเขา เขาไม่ได้มีผู้เล่นที่แบบ
ตีขาดได้ขนาดนั้นนะ
มีความแบบสามารถพิเศษใช่ใช่
อืม
มาขนาดนั้นพอเจอญี่ปุ่นน่ะถ้าไม่ขาดเนี่ยก็คือ ญี่ปุ่นมีมุมที่มันอ่าเซฟหรือว่ามีมุมที่เอ่อ รับตบแล้วแบบมาลุกคืนเนี่ยมันมันเยอะแล้วเนเธอร์แลนด์ไม่ไม่ใช่ทีมที่บล็อกแบบดีแบบขนาดแบบอย่างบราซิลอย่างอิตาลีอืม
อิตาลีเออ อืมอืมอืมโอ้ก็งั้นแสดงว่ามีโอกาสที่จะไปถึงรอบสี่ได้
มี
อื
มีครับมี
มหรือแอบแอบอาจจะแอบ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 มองไกลกว่านั้นแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะในส่วนของคู่แข่งนะ
เพราะผมมองว่า เออ ใช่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 
อืมนะครับผมอ่ะวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณโค้ชหนึ่งมากๆที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราก็ติดตามเราสองคนได้เรื่อยๆนะครับทั้งทางช่องวอลเลย์บอล
ครับ อันนี้อันนี้ถามถามก่อน
เออ
จะดราม่าไหมเนี่ย
ไม่หรอกโอ้ยที่กับญี่ปุ่นไม่มีปัญหานะครับกับสาวไทยผมว่าก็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 ไม่มีปัญหาดราม่าก็ตัวใครตัวมันนะ
โอเค
<laughs> เออไม่เป็นไรนะครับก็
<laughs> อืม
เดี๋ยวถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยฟังแล้วก็เดี๋ยวเราเราเราสามารถที่จะทักไปคุยได้นะครับ <laughs> คนหนึ่งน่าน่าน่า
<laughs> โอเคครับครับ
น่าน่าน่าจะพูดคุยและเจรจากันได้นะครับอ่ะก็ติดตามเราสองคนได้ช่องนี้แล้วก็มีช่องอีกช่องพิเศษที่เราเปิดขึ้นมานะคนหนึ่งเขาจะสอนข้อมูลเชิงลึกในเชิงวิชาการนะก็ชื่อช่องว่าคนข้างวอลเลย์บอล
<laughs>
by นิกแล้วก็โค้ชหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษต่างๆเนี่ย
ครับ
มาพูดคุยกันแล้วก็เป็น trick ของการเล่นวอลเลย์บอลต่างๆภาพจากสนามซ้อมจากอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีโอกาสเอามาให้ชมกันในโอกาสต่อไปนะครับคลิปนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ